สวัสดีครับวันนี้ทางทีมงาน Silom นะครับ จะมาแนะนำวิธีการ ใช้งานการคิดค่าบริการท้ายบิลนะครับ ไปที่เมนูนะครับ การตั้งค่าหัวข้อร้านค้า ทางด้านขวามือนะครับ จะมีฟังก์ชันการคิดค่าบริการอยู่ ถ้ามีการเปิดเป็นสีเขียวเอาไว้นะครับ ใช้งานทุกบิล หมายความว่าเมื่อมีการขายสินค้านะครับ ทุกบิลจะมีการคิดค่าบริการตามที่กำหนดเอาไว้ อย่างในตอนนี้คือ 10% มีเงื่อนไขในการใช้งานก็คือว่า สินค้าตัวไหนนะครับที่เราต้องการให้มีการคิดค่าบริการนะครับ เราจะต้องไปทำการเปิดใช้ค่าบริการ ตัวไหนที่เราไม่ต้องการให้มีการคิดค่าบริการก็ให้เราปิดเอาไว้ เรามาลองขายสินค้าดู ตอนนี้คือเราเปิดเอาไว้นะครับ เมื่อเรากดขายจะเห็นว่ามีการคิดค่าบริการขึ้นมาอัตโนมัติ 10% ของ 100 ก็คือ 10 บาท สินค้าตัวนี้นะครับไม่คิดค่าบริการ จะเห็นว่าไม่มีการคิดค่าบริการเกิดขึ้นนะครับ แต่ขายผสมกับตัวที่มีการคิดค่าบริการ จะมีการคิดค่าบริการเฉพาะตัวที่กำหนดเอาไว้นะครับ คือ 10 บาท ในกรณีที่เราไม่คิดค่าบริการนะครับ หรือว่าต้องการคิดเองเป็นบางบิลให้เราปิด การใช้งาน หัวข้อการคิดค่าบริการเอาไว้นะครับในที่นี้เดี๋ยวเราจะซิงค์ข้อมูลทีหนึ่งก่อน กลับมาดูที่ หน้าการขายนะครับ เมื่อเรากดขายสินค้านะครับ ที่ตั้งค่าว่าคิดค่าบริการ แต่ว่าเมื่อปิดฟังก์ชันแล้วจะเห็นว่าด้านขวามือนะครับ ค่าบริการ 10% ตัวนั้นยังไม่เกิดขึ้น ถ้าเราต้องการให้คิดนะครับ ให้เรากดปุ่มตัวเลือกและคิดค่าบริการเพิ่มเติม จะมีค่าตั้งต้นก็คือ 10% ขึ้นมา แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือก มีส่วนลดท้ายบิลเช่นกันเลือกเป็น 10% มันก็จะหักลบกันนะครับ กลายเป็นมูลค่าเดิม ลองกดขายใหม่นะครับ คิดค่า Service Charge นะครับ 10% ขายสินค้าอื่นประกอบ วิธีการขายแบบนี้นะครับ เหมาะกับร้านค้า ที่ต้องการขายสินค้าตัวเดิมนะครับ แต่ว่าในบางบิลเนี่ยอาจจะมีการคิดหรือไม่คิด Service Charge ก็ได้ เช่นว่าสินค้าตัวนี้มีการซื้อกลับบ้านนะครับ ก็ไม่มีการคิด Service Charge แต่ถ้าเกิดว่ากินในร้าน เป็นบิลที่กินในร้านก็จะมีการคิดค่า Service Charge ลองเอาไปประยุกต์ใช้งานกันดูนะครับ